ปลาพี่น้อง ปลางามเนาะพี่น้องเนาะ มึง พี่นกน้ำเด้อพี่น้อง นี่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  เห็นไหม นี่ไงสดๆเลย เดมอพี่น้อง ไอ้ที่เขาการไทยหลายนะพี่น้องมันนี่ผม ผมจักลิขสิทธิ์นะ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 ตัวผมใหญ่นะว้าว อืม อืม หัวหัวเหมือนเหมือนกับว่าหัวเขามันตื้อไหมพี่น้องมันเป็นตื้อๆเป็นแบบ เหมือนมันจะวืบไปเลยยังสินะพี่น้องแม่นี่นะอาการเป็นแบบนั้น มาสังเกตว่าแม่มันตัวนี้มันตัวใหญ่อันที่จริงมันตัวใหญ่เลยพี่น้องมันขึ้นมา ตัวแบบง่ายเลย แม่นี่สูงแล้วนะ ลงนกตัวนี้ อืม ดู อืม อืมดู ปลาลายเนาะพี่น้อง แล้วก็สวยงามด้วย อืม ถ้ามาเบิ่งปลาเดอะมอจ้ะ เบิ่งปลาแล้วก็เบิ่งนก เบิ่งต่างๆเอาต่างๆจัดเต็มที่ต่างๆจัดเต็มที่เด้อ ต่างๆว่าสิพาไปเบิ่งนกเดอะมอแล้วก็มาเบิ่ง กล้องตัวนี้กล้องหลังนี่ชัดมากเลยนะ โอเคเลยนะเนี่ย อันนี้วันนั้น ประเทศห้าบ้านเฮามันคือเลี้ยงมันคืออยู่บ่รอดว่ะพี่น้อง อันนี้เคยเอาไปเลี้ยงได้ปลาแบบนี้ สมัยก่อน เต็มเลยเลยพี่น้อง ตั้งแต่โตเก้าโต ซื้อไป ใส่ตู้ไว้สมัยนั้นเลี้ยงอยู่กับ อันพ่อของลูกนั่นแหละ เลี้ยงใส่ถูกต้องทุกอย่างพี่น้องแต่ว่าแม่นี่เป็นคนมักนะ แกก็มักคือกันแต่ว่ามันตายไหมพี่น้อง นี่น่ะเสียดายครับแม่นี่ซื้อไปบอกคักตอนนั้น เลี้ยงจั่งซี้ไว้บ้านเย็นๆซุ่มๆอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบ คือทุกอย่างมันมันโอเคแล้วเนาะ พักผ่อนได้แล้วเนี่ยคือสิคือสิดีว่ะพี่น้อง คือสิเป็นความสุขอีก อีกช่วงชีวิตหนึ่งเนาะพี่น้อง ทีนี้มักเด้ชีวิตแบบบ่ต้องแข่งขันบ่ต้อง บ่ต้องไปต่อสู้กับอีหยังนะพี่น้องแม่นี่จะมักชีวิตแบบนั้น แม่นี่เคยอยู่ในวงการที่ต้องแข่งขันต้อง ต้องให้ต้องทุกอย่างอ่ะถึงจะถึงจะได้มากสินะพี่น้องถึงจะชนะถึงจะได้เงินได้ทอง ถึงจะมีลูกค้ามีหยังสิต้องแข่งขันสูงแม่นี่เลยเบื่อที่จุดนั้นอุ้ยอุ้ยดังๆ อันนี้เลยเบื่อแม่นี่เป็นคนก็เลยมักเป็นคนที่แบบ อยากอยู่กับธรรมชาติอยากอยู่ง่ายๆอยู่กับบนเขาโอ้ยมันต่างๆต่างๆแกเต็มที่ต่างๆเอาเต็มที่ต่างๆ อืม เป็นนกหยังพี่น้องบอกแม่นี่เนี่ย เมื่อก่อนมันมีสองตัว มันมีสองตัวเดี๋ยวนี้มันเหลือตัวเดียว ถ้ามาเบิ่งป่านะพี่น้องเนาะ แต่จะให้แบบว่า มีลูกมีหลานแล้วพาลูกพาหลานมาเบิ่งบ่อยพี่น้อง นี่นี่นี่ขออยู่ผู้เดียวดีกว่า ขออยู่แบบชีวิตอิสระอยู่แบบตัวคนเดียว อืมกล่องนี่มันสัตว์ได้กับกล่องเครื่องนี้ หลังจากที่แม่นี่บอกมันทายแต่โดนแล้วนะเครื่องนี้ อืม นี่ตัวนึง ไปกูดกูดมันบ่ยังแม่นี่บ่ได้ไปทางนั้น ต่างๆมาขึ้นบันไดแล้วนั่น นั่นนั่น แหมต่างๆเนี่ยจะเต็มที่แล้วต่างๆอ่ะ อืม ถามว่ากับซีคอนอันใดนั่นก็กัน มันบรรยากาศมันต่างกันทุกคน แต่เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดอยากมีครูพะนาเพิ่นว่าให้มาหานั่งนำจังซี่ นำห้างนำหยังนี่สิได้ครูซั่นแม่นี่ก็เลยมาพี่น้องส่วนต่างๆมาเป็นหมู่ <laughs> มีแผนมีแผน อืม แต่อยู่ผู้เดียวก็ยากอยู่เนาะพี่น้อง จะไปดูแลผู้ใดได้แต่เจ้าของก็ยากอยู่ แต่แม่นี่เป็นผู้ชายนะ แม่นี่ก็สิไปบวชอยู่วัดวัดป่าวัดหยังจังซี่เลยเด้พี่น้องความคิดของแม่นี่นะแต่แม่นี่เป็นผู้ชายนะ แม่นี่ก็เคยคิดว่าถ้าลูกเต้าแม่นี่ประสบความสำเร็จแล้ว มีงานมีการมีหยังทำแล้วแม่นี่ก็สิไปบวชไปบวชอยู่วัดป่าโลดดอกบวชชีแม่พี่น้อง แต่บัดนี้ภาระทุกอย่างอยู่ที่บ้านมันยังบ่ทันได้เบิดนะพี่น้อง มันก็คงยังมีกรรมอยู่นะพี่น้องว่าบ่ ก็เลยต้องต้องสู้ต่อไปสักก่อน เนาะพี่น้อง แม่นถึงเวลาเวลาแล้วเราไปอยู่บ้านก็ส่ำกันกับอยู่วัดล่ะพี่น้องเราไปอยู่บ้าน ให้บ่มีหนี้มีสินเบิดหนี้เบิดสินอยู่โตเฮ็ด YouTube ได้เงินกัน <laughs> สรุปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าแล้วจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นี่นะเอาตังๆเอาเต็มที่นะตังๆนะเอาเต็มที่
ไอ้คลิปเต็มเลยพี่น้อง
อุ้ยจุบนี่มึงมึงมึง
อืม
อืมมึงมึง เนี่ยเพิ่งรู้นะกล้องตัวนี้มันดูเดี๋ยวมันถ่ายสวยมากเลยยายดูดิ
อืม
นะ
อืม
กล้องเครื่องนี้เนี่ยเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม
สวยมาก บางทีกล้องก็ไม่สวยคนสวยกล้องก็ขี้เหร่
เออตายแล้ว เนี่ยเมื่อก่อนมีสองตัวเนี่ยรุ่นเนี้ย มันก็นานแล้วเนาะแกได้เต็มรถเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ภาพนิ่งจะถ่ายทะลุไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยทะลุมาเลยว่าจะถอดเสื้อได้ไหมเนี่ย
ถอดอะไรมีเสื้อเหรอข้างใน
นี่
มีก็ดึงหัวใครจะว่าอะไร
จะถ่ายคลิปนะ
อ่า
มันได้เยอะแล้วภาพเนี้ยเสื้อตัวเนี้ย
อุ้ยดูหน่อยเธอแกไม่ถ่ายเอานะลอยองค์ลงองค์ลงอยู่นะ <laughs> พี่น้องว่าเป็นอย่างนั้นองค์ลงองค์ลง
มันได้แล้วหลายหลาย
ถ่ายเอาเลยเลือกเอาไงเออ
เอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่ง
พี่น้องไปให้เราสวัสดีไทย คลิปนี้แม่นี่ก็ฝากไว้แล้วพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี่นะเด้อจ้าเด้อวันนี้พา เพื่อนเพื่อนมามาหาเบิ้งนกเบิ้งกาไปสนาละพี่น้อง พากันยังมาสลักมือแค่เตือนนะพี่น้องระหว่างนี้ก็ไปหาถ่ายคลิป เนี่ยเขาพระท่านนี่มีกระแสเนาะคันมีกระแสเมื่อใดแล้วครับต่างๆมึงเถอะ สิเอ่อเฮ็ดให้ยังกับฟ้าหมอห้างบ่ สิเฮ็ดฟ้าหมอห้างคือพญาฤาชัยว่าอะไรถ้าเบิ่งโลด
เตรียมฝาหม้อให้
<laughs> เออ
คนมีคนมีกับทางห่างเอามีนะเอาใส่ฝาหม้อ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องนี่เบิ่งนกนะพี่น้องโอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาแล้วจ้า